ครับสวัสดีครับ
ไม่ช้าจังวะ
บายเร็ว มาตั้งแต่กี่โมงครับ
สิบนาทีที่แล้ว
ก่อนก่อนไปประมาณครึ่งชั่วโมง
อุ้ย
บายบายยังไงดีกว่าครับ นี่ไงนะ เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้ เดี๋ยวให้ถือนะเดี๋ยวค่อยให้ อ่ะคุณเรียกก่อนครับ
เดี๋ยวส่งมูลนิธิปวีนา
แกก็ แกก็หลบดิ ไม่อยากติดกล้องก็หลบ
เดี๋ยวส่งมูลนิธิปวีนา รักหญิง
ถ่ายให้หน่อยคุกถ่ายเลย
โอ้
กล้องใหญ่
ครับสวัสดีครับ
เออ
โอเคยังลูกอ่ะ
หายไอแล้วเหรอกินยาป่ะเนี่ย
เคบาย
อย่าพูดถึงเลยเรื่องยา เอาไปพูดถึงเลย
ครับ
ไปเฮ้ยจะถ่ายรูปก่อนไปครับ
ครับ
ขอถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอวยพรวันเกิดโอปอล์
อ๋อป้า อะไรนะครับ Happy Birthday ครับป้า แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ ก็ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโตไวๆเนาะ แล้วก็งานเข้ามาเยอะๆ ไอพิธีกรที่อยากเป็นน่ะก็ขอให้สมดังใจหมายนะ แล้วก็ ขอให้ได้ผู้ชายดีๆเนาะ
เขาก็รอไบร์ทอยู่
แล้วอยากบอกว่าน้องคนนี้ก็รักป้าเหมือนเดิมนะครับ โอบีครับผมโอบี
เสียงแบบหวัดมากอ่ะเออ
กินยาบ้างเปล่า
กินกินยาแก้ไอ
เฮ้ยยาแก้ไอแต่น้ำยาลดน้ำมูกดิยาแก้ไอก็หายแล้วว่ะ
เออ อยากคุยนาน
เพลงสนุกละมินิคอน
ร้องเพลงอะไรดีกว่า
นั่นแหละ
ร้องเพลงอะไรบอกได้ป่ะ
เป็นความลับครับ
ๆคือตัวมันก็ยังไม่รู้
ไปเองก็ไม่รู้ ขับรถอ่ะ ลองขับบ้างยังลองขับบ้างยัง
ลองแล้วสิบนาที
สิไป ขอบคุณ
นานแล้วแต่ว่านาน
เข็นเยอะกว่า
หมามองอ่ะ
เหนียวเลย กล้องอด
มันได้กลิ่นมันได้กลิ่น
ไม่อยากถอดแว่นเลยตาบวม
ได้ไม่เป็นไร
ถอดหรอก
นี่หน้าตาดีธรรมชาติ
อ่า
เป็นไงล่ะ
ตรงนี้หน่อยนะครับ
เข้ามาไม่ได้หรอ
ได้เข้าได้ ห้องแอร์ด้วย
ให้น้องเถอะ
เข้าไปข้างในเหรอไม่ร้อน
ให้สุดเป็นน้องเลย
แล้วปกตินี่อยู่รอทำอะไรอ่ะ
ซ้อมอยู่อีกห้องนึงเหรอ
อ่า
ซ้อมเต้นอยู่อีกห้องนึง
ไม่ถอนเลยอ่ะ
ไม่ไม่ถอนเลย
ใช่มันต้องไป มันต้องไปป่า
ฮะมีฟันทุกอ่ะ
บวม
ทำแบบใสใช่ไหม ทำแบบใสใช่ป่ะทำข้างในป่ะ
รถมา
ไม่มีวิตามินซี
เหลือเผื่อพี่ก็ถุงก็ได้นะ
ซีเม็ดเม็ดอ่ะมิลลิกรัมอ่ะ กินดิจะได้ เย็น ฉี่ตายแน่เลย
งั้นเดี๋ยวเข้าไปแล้วนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่าไม่ทันไบร์ทตกรอบโอมา
โอ้ยเมื่อวานน่ารักมากที่ส่งให้ โอ้ยเมื่อวานไม่ได้ไปลอยกระทงด้วยอ่ะ
อ๋อ
ไบร์ทวันนั้น
อ้าวคุณเตียว
ไปนิตยสารไปนิตยสาร
พี่โอมา
วันนั้นที่ไป
สี่อย่างไม่เจอนานเลย
เย้ไปทำ ไปทำไปถ่ายรูป
ที่มาช้านี่คือแต่งตัวอยู่หรือเปล่า
มาไปทำงานมา
ทำงานมามา
อ๋อคนนี้เหรอชื่อไบร์ท
เออคนนี้เหรอ
เสีย
เดี๋ยววันหลังเหมาลูกชิ้นมาให้อร่อยป่ะอร่อยไหมตั้งนาน
เราก็มีถ่ายรูปตลอดเวลา
วางไว้อีกรอบป่ะ ไปลูกวางอีกรอบ แย่แล้ว
ขอบคุณครับวันที่สองนะวันที่สอง
สองเจอกันค่ะ ถ่ายรูปก่อน อ๋อ แกนเป็นพี่แขก จองแล้วจองแล้ว ไม่ไปแล้วขอนแก่น
ไหนบอกว่า
กลัวขอนแก่น อะไรนะคะ
ชอบพี่ตัน
เลยทำมาร้านให้ ได้เปล่า ขอระวัง กลัวมาไม่ทันก็เลยให้มา
รู้เป็น